ออกกำลังกายเสร็จแล้ว แค่ดื่มน้ำหรือว่าเกลือแร่ก็พอแล้ว จริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยกำลังต้องการโปรตีนมากที่สุดในช่วงเวลานี้เลยครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยครับกล้ามเนื้อของเราก็จะเกิดการฉีกขาด แล้วโปรตีนก็คือสิ่งที่เข้าไปซ่อม แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้น เราออกกำลังกายไปแล้วเราไม่เสริมโปรตีนเลย ร่างกายก็จะไม่มีวัตถุดิบไปซ่อมทำให้เราฟื้นตัวช้ากว่าเท่าที่ควรครับ ถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะออกกำลังทุกๆวันเลยนะ แต่ก็ก็ยังมองไม่เห็นผลอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายไม่ได้รับสารอาหารครบครับ มันทำให้ฟื้นตัวช้า แล้วก็ไม่เห็นผลอย่างที่เราต้องการนั่นแหละ น้ำกับเกลือแร่เนี่ยครับ มันก็จะช่วยคืนของเหลว แล้วก็เกลือแร่ให้กับร่างกาย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นก็ดื่มได้ครับน้ำเนี่ย แต่ว่าก็อย่าลืมโปรตีนหลังออกกำลังกายเสร็จด้วยนะ ส่วนตัวผมเลือกกินโปรตีน Nutrilite จาก Amway ครับ เพราะว่ามันย่อยง่ายละลายเร็ว และที่สำคัญเลยก็คือมันอยู่ท้อง อร่อยด้วย และที่ผมกินเนี่ย ผมกินเพราะว่ามันทำให้ผมฟื้นตัวเร็ว แล้วก็มีแรงที่จะสู้ในวันต่อๆไปครับ แต่ถ้าหลายคนคิดว่า